สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แม่ส้มออสซี่ อินดี้ขาเลาะค่ะ วันนี้นะคะก็บ่ได้ไปไสค่ะ พากันอยู่บ้านอยู่ซองนะคะ มื้อนี้ก็เลยเอาหมู ซี่โครงหมูนะคะ ออกจากตู้เย็นมาอบให้เพิ่นกินจ้า ก็อบใส่เครื่องแอร์ฟราย สะดวกสบายในการกินมากเลยค่ะ ง่ายนะคะ วิธีการล้างหมูของส้มนะคะ อยู่ออสเตรเลียก็คือ เราเอาเกลือนะคะ ล้างใส่หมู เช็ดออกก็จะดับคาวไปนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่รากผักชี พริกไทยป่นนะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องหมักนะคะ พอดีบ่มีกระเทียมก็เอาเท่าที่มีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่คนอร์ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ส่ำนี้ก็แซ่บคักแล้วค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังค่ะ สิมาเว้าเรื่องการเลี้ยงดูเด็กอยู่นี่นะคะ อยู่นี่เขามี childcare นะคะ เขาเอิ้นว่า childcare สำหรับเลี้ยงเด็กน้อยแรกเกิดถึง 5 ปีนะคะ เป็นสถานที่เลี้ยงเด็ก ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานอยู่นี่นะคะ บ่มีเวลาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เพิ่นก็สิไปฝากไว้หม้องนี้ล่ะค่ะ หลายหลาย แถวบ้านส้มก็สี่ห้าหม้องนะคะ ตอนลูกชายส้มประมาณ 2 ขวบกว่า เอาเขาไปฝากอยู่ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาออกมา เพราะว่าเพิ่นงอแง เพิ่นบ่อยู่ค่ะ แต่เป็นประสบการณ์ของเขานะคะ ที่แบบว่าได้สังคม ได้หมู่ ได้หยังนะคะ หลังจากนั้น 4 ขวบส้มก็เอากลับเข้าไปใหม่นะคะ เพราะว่าเขาสิได้เรียนรู้เตรียมตัวเข้าอนุบาลนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายอยู่นี่นะคะ ค่อนข้างแพงมากเลยค่ะ วันละ 120 ดอลนะคะ แล้วแต่หม้อง แต่ต่ำๆ จะบ่ต่ำกว่า 90 ดอล แล้วแต่สถานที่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเฮารายได้บ่เยอะ รัฐบาลก็ซ่อยเฮาค่ะ สมมุติว่า 100 ดอลจั่งซี้ เป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณ 2,200 2,300 ต่อ 1 วันนะคะ รัฐบาลก็สิซ่อยประมาณ 800-900 บาทนะคะ ก็สิ 100 ดอลก็สิซ่อยประมาณ 30 ดอลลาร์จั่งซี้นะคะ ขึ้นอยู่กับครอบครัว แต่ละครอบครัวรายรับรายจ่ายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลซ่อยค่ะ ดีดี สวัสดิการอยู่นี่นะคะ อยู่ออสเตรเลียนี่ แล้วบัดนี้เขาเปิดแต่ 6 โมงเช้า ปิด 5 โมงแลงนะคะ เฮาตื่นไปงานแต่เช้า เฮาก็เอาลูกไปฝากไว้แต่เช้าได้ค่ะ แล้วจั่งไปรับตอนเลิกงานหรือก่อนที่เขาจะปิดนะคะ แล้วมี 7 โมงเช้า แล้วก็ปิด 6 โมงแลงก็มีค่ะ แล้วแต่หม้องนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบแตกต่างกันกับบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็มี แต่ว่าจะบ่เป็นที่นิยมเหมือนอยู่นี่มากๆ ค่ะ ที่ส้มศึกษามานะคะ บ้านเฮาถ้าเลี้ยงได้ก็มีญาติพี่น้องซ่อยเลี้ยงนะคะ อยู่นี่ก็มีซ่อยบ้างนะคะ แต่ว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ เขาเบิ่งได้แป๊บๆ นะคะ พี่ป้าน้าอา จั่งเฮามีย่า ส้มก็มีย่าซ่อยนะคะ เพิ่นก็เฒ่าแล้ว เฮาก็เกรงใจเพิ่นนะคะ แต่สามารถก็ซ่อยได้อยู่ค่ะ บางเทื่อฝากไว้จักคราว ไปซื้อของจักคราวฝากไว้ ลาวก็เบิ่งให้ได้ แต่ว่าเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อก็บ่ได้ค่ะ เพิ่นก็อายุเยอะ แล้วทุกคนก็มีหน้าที่ มีอันยากบางงานที่จะต้องทำนะคะ ส่วนมากเฮาก็ต้องเลี้ยงเอง ดูแลลูก ดูแลเต้า ดูแลครอบครัวเฮาเองค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ส้มก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่จ้า อันนี้ขอนอกเรื่องจักคราว เด็กน้อยกินหมดแล้ว ส้มก็เลยกินต่อจากเด็กน้อยค่ะ เสียดายเนาะค่ะเนาะ ถ้าสิเอาถิ่มก็ได้ เฮาก็กินต่อ ลูกเพิ่งมีเวลาได้กิน ก็ถ่ายคลิปไปนำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะที่ติดตามกัน บ๊ายบายจ้า